สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับ วันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นรถทรงสไตล์ผู้บริหารนะครับ เป็นเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech นะครับ ปี 2017 คันนี้เลยนะครับ แล้วเรามาเริ่มจากออปชันภายนอกของเขากันนะครับ เรามาเริ่มจากตัวโคมไฟเนาะ ไฟของเจ้า Honda Hybrid คันนี้นะครับ Accord Hybrid เนาะ เป็นเจ้าไฟ Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับสีฟ้าๆอย่างเงี้ยไฟสีฟ้าๆอย่างนี้แสดงถึงความเป็นไฮบริดเนาะของ Honda นะครับ ถัดลงมาอีกนิดนะครับ ยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแถมมาให้อีกด้วยนะครับ ที่สำคัญยังมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ลักษณะล้อของเขานะครับ จะเป็นล้ออลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวยางโยโกฮาม่านะครับ ปี 2020 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้วยความสะดวกสบายอย่างแรกนะครับ เจ้า Honda Accord Hybrid คันนี้นะครับ มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ เป็นกุญแจรีโมท Immobilizer เนาะ ถัดมานะครับยังมีระบบ Smart Keyless Entry นะครับ เพียงแค่เรานะครับ ยื่นมือเข้าไปเนาะก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ แบบนี้เลย แต่ทีนี้เรามาดูส่วนของภายในของเจ้า Honda Accord คันนี้กันนะครับ เริ่มจากตัวเบาะเนาะ เบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้ 8 ทิศทางเนาะ แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะเบาะของเขานะครับ จะเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังนะครับ สีนี้เลยนะครับ สีน้ำตาลอย่างนี้เลย แต่ทีนี้เราไปดูส่วนภายในรถกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ด้วยความสะดวกสบายอย่างที่2นะครับของเจ้า Honda Accord คันนี้เนาะมีปุ่ม Push Start นะครับ เพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเนาะก็สามารถ start รถได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ เลขไมล์นะครับรถคันนี้นะครับอยู่ที่เพียง 166,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับแบบนี้เลย ระบบปรับอากาศนะครับของเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ แยก Dual Zone เนาะคันนี้นะครับ แยกซ้ายขวาเลยอุณหภูมิ ปรับได้ตามใจนะครับ ออโต้ก็ได้เนาะ พอตัดขึ้นมานะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับคันนี้ รองรับนะครับ AM FM นะครับ CD MP3 USB Bluetooth นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยเนาะ แบบนี้เลยนะครับ และรถคันนี้นะครับยังมีระบบนำทางนะครับ อย่าง Navigation System นะครับ ทำให้เรานะครับสะดวกสบายนะครับ ในการจะไปไหนมาไหนได้เนาะ โอเคนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับ สามารถเพิ่มเสียงนะครับ หรือว่าลดเสียงได้นะครับ จากตรงพวงมาลัยเลย เปลี่ยนคลื่นวิทยุก็ได้นะครับ วางสายรับสายนะครับจากตรงพวงมาลัยเนาะ ในส่วนของฝั่งขวาของเขานะครับ ก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control นะครับ ทำให้เรานะครับ เดินทางไกลๆเนาะก็สามารถสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ มีระบบนี้ช่วยให้เนาะ และรถคันนี้นะครับ พิเศษตรงที่ถ้าเกิดสมมติเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีจอนี้ขึ้นมาให้เนาะ เตือนมุมอับสายตาเนาะอย่างนี้เลย นี่ช่วยให้เป็นกล้องช่วยให้เนาะ เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะครับ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะคันนี้ ที่สำคัญนะมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ ดูได้3แบบเลย แบบนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์นะ ใช้งานได้สบายนะครับคล่องเลยคันนี้ มีSunroofให้อีกด้วยนะครับคันนี้ นี่แบบนี้เลย ตอบโจทย์นะคันนี้ผมว่าสบายเลย สไตล์ผู้บริหารเลยคันนี้ อันนี้คือในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับของ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech คันนี้เนาะ มองดูนะครับนะกว้างมากนะครับ ผมสูง 170 นี่นั่งสบายเลยนะ นั่งสบายมากนะครับ และใครนะครับที่แบบแดดร้อนเนาะไม่อยากเจอแดดอะไรเงี้ยยังมีม่านบังแดดมาให้แบบนี้เลย สบายนะครับคันนี้คนนั่งข้างหลังนี่สบายมาก ที่สำคัญยังมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับ แอร์ตอนหลังมาให้ด้วย และยังมีที่วักพักแขนนะครับ พร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำเนาะ นี่เลย ตอบโจทย์นะครับสไตล์ผู้บริหารเลย Honda Accord คันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเนาะว่าจะกว้างขนาดไหนใส่สัมภาระได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับของ Honda Accord คันนี้กันนะครับ เรามาดูกันเลย กว้างมากนะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยนะครับคันนี้ โอเคแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันเนาะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือเครื่องยนต์ของ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะคันนี้ 2,000 ซีซีนะครับรองรับเชื้อเพลิงเบนซินด้วยนะคันนี้ ตรงสไตล์อย่างนี้เลยนะครับรถคันนี้นะครับทางเรานะครับรับประกันได้เลยนะไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับ สังเกตจากอะไรเนาะดูจากรูได้รูกลมหมด โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไป test drive กันทดสอบสมรรถภาพของรถคันนี้นะครับว่าจะอัตราเร่งของเขาหรือว่าโช้คอะไรอย่างเงี้ยขับดีขนาดไหนแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตามไปดูกัน
ไหนอะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test drive นะครับ เจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ปี 2017 คันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทดสอบสมรรถภาพช่วงล่างนะครับ ของ Honda Accord คันนี้กันนะครับ ว่าจะ เจอถนนขรุขระเนี่ย มันจะเหวี่ยงหรือว่ามันจะสั่นขนาดไหนเนาะ เรามาดูกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถามว่ามันสั่นมากไหมก็ไม่ได้มากนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีเนาะคันนี้ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบอัตราเร่งกันนะครับ การขับขี่เนาะว่า Honda Accord คันนี้ speed ของเขาเนี่ยจะแรงขนาดไหนเนาะขับได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับ120ไปนะครับ ถือว่าขับชิลนะครับคันนี้ ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ คือ อัตราเร่งของเขานี่ผมบอกเลยนะครับว่า แรงมากนะคันนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่แรงม้าเนาะแต่ว่า 2,000 ซีซีพุ่งขนาดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ขับได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของระบบเบรกอะไรของเขาเนี่ยก็ ใช้งานดีนะครับ เบรกหนึบนะครับเกาะถนนเนาะคันนี้ สำหรับผู้บริหารเลยนะทรงนี้รถคันนี้สไตล์ผู้บริหารเลยนะครับ นั่งชิลๆเลยนะครับ มีห้องผู้โดยสารเนาะเราก็เห็นกันแล้วเนาะว่ากว้างขนาดไหนเนาะ นั่งสบายนะครับคันนี้ ขับขี่ก็ดีนะครับ ตอบโจทย์แทบจะทุกอย่างเลยเนาะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยเนาะเพราะว่ามีระบบไฮบริดเนาะใช้ไฟฟ้าได้ ทีนี้เดี๋ยวผมลองมาดูโหมดสปอร์ตกันดีกว่าว่ามันจะ พุ่งขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ กดปุ่มเนาะ ขึ้นแล้วนะครับว่าเป็นโหมดสปอร์ตเนาะ แรงนะครับนี่130 140แล้วนะครับ โอ้นี่จะไป105แล้วเนาะนี่105 106แล้วนะ ถือว่าแรงมากเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรารีวิวประมาณนี้พออัตราเร่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ไม่ปลอดภัยเนาะขับขี่ ประมาณนี้นะครับระบบการขับขี่ของเขาอัตราเร่งของเขาประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ทดสอบเนาะอัตรา0ถึง100ของเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วิกัน เดี๋ยวผมพาไปทดสอบกันนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเนาะ0ถึง100นะว่าจะใช้เวลากี่วิเนาะโอเคนะครับมาดูเลย คันนี้นะแป๊บเดียวนะครับทุกคน บอกเลยว่าแรงมากนะคันนี้
โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ปี 2017 คันนี้นะครับ เรานะครับตั้งราคาอยู่ที่ 857,000 นะครับ แต่นะครับโปรโมชั่นนะครับ ใครนะครับที่มาจากทาง YouTube นะครับ หรือบอกว่ามาจากทาง YouTube เนาะเรานะครับลดราคาให้ 20,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 837,000 บาทนะครับ สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือใครนะครับอยากให้ผมรีวิวรถอื่นนะครับรถรุ่นอื่นคันอื่นนะครับสนใจอยากให้รีวิวรถอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาสวัสดีครับ